ชื่อเรื่อง แมวเหมียวคู่รักกับสวนดอกไม้แห่งความลับ การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆที่มีแม่น้ำไหลผ่านมีแมวคู่รักสองตัวอาศัยอยู่ตัวแรกชื่อว่าเจ้าเหมียวเป็นแมวตัวผู้ที่มีขนสีเทานุ่มฟูและตัวที่สองชื่อว่าเจ้าฟ้าเป็นแมวตัวเมียที่มีขนสีฟ้าอ่อนเหมือนท้องฟ้าทั้งสองรักกันมากและมักจะออกเดินเล่นในหมู่บ้านและพื้นที่รอบๆอยู่เสมอ วันหนึ่งขณะที่เจ้าเหมียวและเจ้าฟ้าเดินเล่นอยู่ริมแม่น้ำพวกเขาพบกับทางเข้าลึกลับที่ถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์เจ้าเหมียวพูดขึ้นมาฟ้าจ๋าเราลองเข้าไปดูไหมฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างน่าสนใจอยู่ข้างในนั้น เจ้าฟ้าพยักหน้าแน่นอนเหมียวฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะเจออะไร ทั้งสองแมวเดินผ่านทางเข้าลึกลับนั้นไปและพบกับสวนดอกไม้ที่สวยงามมากดอกไม้ในสวนนี้มีสีสันสดใสและมีกลิ่นหอมหวานที่ไม่เคยพบมาก่อนขณะที่พวกเขาเดินสำรวจสวนดอกไม้นั้นพวกเขาพบกับนกตัวหนึ่งชื่อว่าแสนหวานนกตัวนี้มีปีกสีรุ้งและสามารถพูดได้ แสนหวานกล่าวต้อนรับยินดีต้อนรับแมวเหมียวคู่รัก สวนดอกไม้แห่งนี้คือสวนแห่งความลับมีความลับมากมายซ่อนอยู่ในดอกไม้แต่ละดอก เจ้าเหมียวและเจ้าฟ้าตื่นเต้นความลับอะไรบ้างล่ะแสนหวาน แสนหวานยิ้มและตอบความลับที่สำคัญที่สุดคือดอกไม้สีทองที่อยู่กลางสวน มันสามารถทำให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริงได้แต่คุณต้องผ่านการทดสอบของสวนนี้ก่อน ทั้งสองแมวยินดีที่จะรับการทดสอบพวกเขาผ่านการทดสอบที่สวนดอกไม้วางไว้การทดสอบนั้นรวมถึงการหาทางออกจากเขาวงกตดอกไม้การแก้ไขปริศนาเกี่ยวกับดอกไม้ต่างๆและการเผชิญกับอุปสรรคที่ท้าทายแต่ด้วยความรักและความสามัคคีพวกเขาสามารถผ่านการทดสอบได้ทั้งหมด เมื่อพวกเขามาถึงดอกไม้สีทองแสนหวานบอกว่าขอความปรารถนาของคุณทั้งสองและมันจะเป็นจริง เจ้าเหมียวและเจ้าฟ้าหันมองหน้ากันและกล่าวพร้อมกันเราขอให้ความรักของเรายั่งยืนตลอดไป และให้เราได้พบกับการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นด้วยกันเสมอ